ครับอันนี้คือบ้านของผมเอง นี่คือห้องของพ่อแอนนะครับ นี่ อันนี้คือเกมที่พ่อแอนเล่นนั่นเอง เกมที่พ่อแอนเล่นโอ้3-0เลย นี่ไหนแบบนี้ นี่ครับบรรยากาศห้อง โคตรเทพ โคตรทิวลี่อย่างเยอะ กินทีที่ขี้แตกไหมแม่ ไปห้องกันครับเรา
ถ่ายแบบนี้ มันถ่ายแบบนี้นี่เราก็ถ่ายแบบนี้
โอ้อะไรเนี่ยถ่ายวิดีโอไว้กัน นี่คือครอบครัวที่ อย่ามาดูที่ครับนี่คือครอบครัวที่มืดมน นี่คือหลังบ้านนะครับ นี่นะครับ ผมจะไม่ค่อยพูดมากนะครับ นี่คือห้องน้ำเป็นเพื่อนพี่อะไรหรอก และนี่คือห้องอาบน้ำนะครับ ว้าวผมชอบมากไม่ค่อยอาบน้ำเท่าไหร่ ต่อไปก็คือห้องครัวที่ กินอะไรเนี่ย
กินห้องเรามีไหม
คน
ใครไม่รู้จุดไฟเข้าอะไรไม่รู้หมดเลย
อ๋อคนเยอะนะครับ
มาเยอะนี่
ตอนนี้ คนเยอะมาก โอ้ยคนเยอะมากครับ
พ่อก็อยากรู้ใครเผาอะไร เผาอะไรที่นี่อะไร พ่อก็ไปซื้อ
โอ้นี่ห้องครัวครับ
แต่ห้องเราเข้าไหม
ไม่เข้านะ
มีห้องไม่เข้าเลยนะ
เออ ห้องข้างในตรงกลางบ้านก็ไม่เข้า นี่คืออาหารนะครับที่พวกเรามีกัน
เนี่ยมันจะเข้าควันพ่อทอดไข่ใบ ดำไม่ได้แต่ชอบไม่
โอ้นี่คือไข่ที่พ่อแอนทอดนะครับน่ากินมากเลย
นี่เล่นอะไรอยู่เนี่ย
นี่คือหน้าของพ่อแอนนะครับนี่เจ้าของห้องเล่นเกมบอลชนะ3-0ติดกัน
เฮ้ย นี่มันกันเย่
และอันนี้คือทีวีนะครับ นี่
มีของต้องทุก
โอ้แสงเยอะแสงเยอะออกก่อนออกก่อน นี่อันนี้คือ
ไป
นอกบ้านนะครับ มันมืดมาก พี่มา ไม่มีอะไรครับผม ไปกลางบ้านกันเลย และตอนนี้ก็มีคนมา เล่นอะไรกันอยู่ตรงนี้
ใครอะ ใครมา
พี่โต
ดูสิ
ว้าวนี่ก็ตี้
ยิ้มหวาน
เล่น
ยิ้มหวานแน่
โอ้
ไม่ได้เนี่ยคนเบา
คุยใคร
ฮะ
คุยใคร
โอ้
แต่แม่หัวเราะ
หา YouTube ดูครับผม
อ๋อนึกว่าถ่ายกล้อง
ยิ้มหวาน
นึกว่าถ่ายวิดีโอ
ยิ้ม
มานี่มานี่
หวานยิ้มหวานกินดีครับนี่ยิ้มหวา
นี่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 
น
นี่
นี่ค่ะวิดีโอ
ยิ้มหวาน
อันนี้ทุกจ้าทำไมแล้วยังไม่ทุก
ไอ้
แม่ต้องแอคด้วยสิแม่ต้องแอคให้ทันล่ะ
ไม่ถ่ายรูปอะไรอ่ะ
ไปนั่งระยะนั่งตัดยา
ถ่ายอะไรอ่ะ ถ่ายอะไรอ่ะ
ใจแท้ไว้ มา
โอ้
ควันเขาไม่กินควันเหรอ
ดูดิพอ
ควัน
โอ้ยพ่อไงนี่คือห้อง
หลานได้ลูกแม่ไม่ได้
ฟิว
กลางรวมนะครับ
ขโมยเขา
ไปเลยครับไปเลย
หัวเราะเป็นที่เลย
ถ่ายเลย
ไปห้องปู่กันคร
ผมบอกไว้อยู่นี่
ับครับผมครับไปดูห้องปู่ดีกว่า
อันนี้ก็ไม่ได้เลย
ระวังมันง่ายระวังมันง่ายไปนะ
ง่ายนะ
ห้องนี้เข้าได้นะครับเปิดไฟกัน
ง่ายอะไรอ่ะ
ง่าย
อ๋อทิ้งตัว
นี่ห้องปู่นะครับ
ไอ้หน้ามันที่เราที่มันแทงมันเราง่าย
ปกติมันมีแค่นี้ใช่ไหมครับ โอ้ยังสวย แต่มันจะมีชั้นสองมาด้วยโอ้ โหนี่เพดานเลยนะพัดลมไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ นี่คือกาวทิวเลย ว้าวมีอะไรไหมเนี่ย
หัวเราะเล่นน้อยไม่ได้เลยมันต้องมาสกัดเอาลูกตลอด
เอียงเงี้ยเดี๋ยวมันตึ้ง
ไม่ใช่ที่นอนนะลูก
เฮ้ย วีโอให้ใครดูวะ
จริงๆมันต้องค่อยๆล็อกคาน
ถ่ายไม่ได้ถ่ายนานแล้วหลังจากที่
เออใช่
ไปถ่ายตอน
ไว้ไปให้เพื่อนดู
ใต้ถ่าย
อย่าจิ้ม
โอเคกลับมาแล้วครับ เมื่อกี้มีเหตุการณ์เกิดขึ้นหน่อยเกี่ยวกับเรื่องกล้องเลยคุยกันแป๊บเดียวครับ ลืม ตัดคลิปครับนี่ครับ อันนี้ก็คือ กระจกเงานั่นเองนะครับ นี่นะครับ นี่คือกระจกเงา นี่คือห้องยานนะครับได้ป่ะผมมาได้ไงเนี่ย ไม่รู้ โอ้ย19โอ้ยอุ้ยดินชักอันนี้ นี่คือหอสมุด ที่น่ากลัวที่สุด นะครับ อยากคิดจะออกไปเลยล่ะ นี่คือห้องญาตินะครับนอนไป บ่อยๆไม่ได้นอนข้างล่างครับผม โอเคไปห้องต่อไปกันเลย
เชียงใหม่อยู่นะเนี่ย
อันนี้คือห้องต้องห้ามที่ห้ามไปนะครับ
อยู่ดีส่งมาโดโดแล้ว 79
ได้แค่อยู่ข้างนอก เท่านั้นเท่านั้นเท่านั้นนะครับ
หลวงพ่อคุณหนึ่ง หนึ่งแล้วก็เจ็ดสามตัว
โอ้ my god อะไรวะเนี่ย
169เราเรือที่วัน
แอบเฟงเพราะแรงน้อยหัวล้านห้าเฟง ตัวขึ้นจะเป็นสิบล้อ
แล้วก็อะไรวะ
ไม่รับ
ลงทุนแล้วเจอกัน
6996 อีกโอ้แม่มันก็เดินล็อกเข้าล็อกเลยรถไหล
วัยรุ่นไทยมักเปลี่ยนใจง่ายมีอะไรไปหาเมียน้อย
แล้วโอ้ย แล้วงวดนี้ไม่ล็อกกัน
เป็นคนเดินนี้
เอ้ยไม่ล็อกว่าไม่อั้นกันกระจาย
วนเวียน เสียงที่ก็อยาก
อ่านทั่วประเทศ
ไม่ยอมออกเลยคุณบานไม่ยอม
บุญเพ็ญก็ได้โอ้
คุณบานไม่ยอม
ลง หน้าบ้านนั่นเอง
ไม่ออกออกเลขอื่น
โหนะครับผม
ออกไข่
พอสอนนะสอง
ออกไข่หลวงพ่อคูณ014
สองสองสี่หกหกพอสอบเกิด โอ้มันหยิบเนื้อออกอย่างเงี้ย
โอเค
ทำไมนะ
จบรายการ แต่เพียงเท่านี้ครับผม จ้า ไป7 นาทีของ7 นาที จะ7 นาทีแล้ว7 นาทีเป๊ะเป๊ะเลยนะเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยนี่คอมครับผม